และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมารีวิวอาชูราคาบุโตะระดับ UR นะครับเป็น part 2นะ โอเคอาชูราคาบุโตะของผมนะครับก็คืออยู่พลังที่ 28,250,000นะครับนี่นะเป็น part 2นะครับเป็นสีดาวเหลือง3สีดาวเหลือง3น้ำม่วงนะครับนี่นะ โอเคทักษะก็คือก็ใส่ตามนี้ครับผมแล้วก็ใส่เป็นต้านขีดเลเวล7 1อันนะครับเป็นต้านขีดเลเวล6นะแล้วก็เป็นแทงเลเวล7ครับผมอีก2แผ่นนะแล้วก็ใส่เป็นต้านขีดเลเวล7อีก1อันนะ โอเคส่วนไอเทมเฉพาะก็2ดาวผมนะตาเฉพาะก็2ดาวนะ อุปกรณ์นี่ก็ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเซตพลังไฟนะ กาบับก็ใส่เป็นโจมตีหมดประมาณ3แผ่นครับผมนี่นะก็เป็นอัตราคีนะโบนัสต่อสู้แล้วก็เป็นอัตรา damage ครับผมอีก2แถวนะ โอเคพลังโจมตีนะครับอยู่ที่2ล้านนะครับนี่นะเลือดอยู่ที่ประมาณ9ล้านก็กว่าอัตราคีก็อยู่ที่ประมาณ73นะ โอเคซึ่ง part 2นี่คือก็ได้เป็นตายเกิดได้สูงสุดทั้งหมด10ครั้งนะครับตรงนี้นะคือจาก part 1นี่คือได้ทั้งหมดประมาณ7ครั้งนะ โอเค เดี๋ยวนี้นะครับเราจะลองทำการไปหาหัวกับคนที่มีราชาซีฟู้ดดูนะครับว่าราชาซีฟู้ดที่เขาว่าแรงกันเนี่ยมันจะกากลงสักขนาดไหนนะ ไปผมนะศึกดวลตัวบั๊กแน่นอน หมาผมนะอาชูระคาบุโตะเรานี่คือก็ทำการจัดลงสนามเรียบร้อยนะครับนี่นะ โอเคมา คู่ต่อสู้ของเรานะครับในวันนี้นะเจอกับใครดีโอ้โหนะมีแต่ตัวเป้งๆ151ล้านอันนี้ไม่มีอาชูระคาบุโตะนะคนกลางมีหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องการหาคนที่มีราชาซีฟู้ดนะ โอเคเจอเรียบร้อยสำหรับตัวราชาซีฟู้ดนะครับก็คือเป็นบิ๊กดักนั่นเนี่ยครับจากเซิร์ฟเวอร์543นะก็คือเนี่ยผมนะราชาซีฟู้ดนะครับ5ดาวม่วงนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจากที่มันแรงๆนี่คือมันจะเบาลงสักขนาดไหนสำหรับตัวราชาซีฟู้ดนะ ไปผมนะ ลงเลยกันสำหรับตัว อาชูระคาบุโตะของ NiceKung มาจังหวะนี้ผมนะใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันแล้วกันนะครับผมนะไปเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันหน่อยแล้วกันนะในการให้ดู ท่า ulti skill นะ มา จังหวะนี้ผมว่าโดนแฟดทำการล้ำมาก่อน1ดอกนะครับจากการเปิดก่อนนะเพราะว่าแฟดเขานี่คือได้ใส่เป็นตัวโจมตีความเร็วหรือเปล่า แฟดเราทำการลำคือบ้านไปหนึ่งดีผมมาจากตัว passive เลือดเย็นนะ โอเคมาจังหวะนี้ฝ่ายผมนะคิวินทำการลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้าไปหนึ่งทีผมนะ stun เด็กดอกมา แล้วจังหวะนี้ passive คิงทำให้ตัวแฟดทำการและโจมตีไปหนึ่งทีผมจังหวะนี้ผมนะสับไปหนึ่งทีผมนะโอ้โห17ล้าน damage มาแล้วจังหวะนี้ผมนะอาชูระคาบุโตะของ NiceKung แล้วมาผมนะอะไรเนี่ยฝันสถานอะไรสักอย่างนะผมนะ บ้างไงผมนะโอ้โห41ล้าน damage นะครับดอกแรกนะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะก็ถือว่าแรงเอาเรื่อง โอ้โหอ่ะ โอเคปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันแล้วครับผมนะปิดไป แล้วมาจังหวะนี้ผมนะโดนเควินทำการเตะ stun มาหนึ่งทีหมดสลับตัวแฝดประกายแสงนะโอ้โหติด stun กันไป แล้วมาจังหวะนี้ผมนะอัศวินทำการปราบหนึ่งดอกผมนะ5,600,000 damage แล้วมาโอ้โหเรียบร้อยผมโดนระเบิดตัวจากตัวฟูกิไปล่วงเลยโอ้โห ฟูกินี่คือถือว่าระเบิด damage นี่คือโคตรโกงนะแรงมากดูดิคิงล่วงเลยอ่ะแล้วมาผมนะราชาซีฟู้ดบ้างไงผมนะโอ้24ล้าน damage นะเบามากนะโอ้โห จากที่ว่ามันแรงๆนี่คือ damage นี่คือเหลือแค่20ล้านเองอะคือแบบเบามากเลยนะ โอ้ คือแบบด้วยนี่คือผมถือว่าเป็นตัวโกงเลยนะสำหรับตัวอาชูระคาบุโตะนะโกงมากอ่ะรูหนามที่แม้ผมนะที่ไม่เข้าอ่ะ จังหวะนี้ผมนะทำการ stun ตัวจักรกลไปหนึ่งทีนะโอ้โห อ่ะแล้ว passive คิงมาหนึ่งทีผมนะตัวแฟตได้โจมตีไปหนึ่งทีอ่ะยังไม่ล่วง แล้วมาจังหวะนี้ผมนะแฟตทำการไล่ป่าไปหนึ่งดอก โอ้โห2ล้าน damage แล้วมาจังหวะนี้ผมนะอาชูราคาบุโตะของไนคุงหมัดฮุกไปหนึ่งทีผมนะ บ้างไงผมนะ17ล้าน damage โอ้โหเกือบล่วงนะครับเพราะว่าติดโล่อมตะนะ แม่ เกือบหลับนะแต่กลับมาได้เว้ยไอตัวจักรกลนะแม่นิดเดียวเองอ่ะไม่เป็นไร แล้วไปผมนะแฝงการแต่ทำการลำดาบไปหนึ่งทีนะ เรียบร้อยผมนั้นราชาซีฟู้ดนี่คือไม่ได้ต่อยเลยล่วงไปเลยนะ โอ้โห คนแรกนี่คือผมว่าอาจจะนิ่มเกินไปนะอย่าขอทำการกด skip เลยละกันนะ อ่ะ ข้ามไปแล้วผมสลับตัวคนแรกนะครับอาจจะชิวๆหน่อยแล้วกันนะสลับคนนี้นะอาจจะแบบไม่ได้ตึงมาก อ่ะคนต่อไปครับผมนะที่จะเจอกับเราในวันนี้ มีอะไรเนี่ยโอ้50ล้านนี่คือเป็นตัวไก่นะตั้งตัวไก่ไว้150ล้าน ราชาซีฟู้ดแน่นอนครับผมนะเป็นตัวที่ damage แรงแต่ว่าถ้าเมื่ออยู่ต่อหน้าตัวอาชูระคุโตะนี่คือก็ถือว่าเป็นตัวไก่แจ้ไปเลยนะสำหรับตัวราชาซีฟู้ดนะ ไปครับผมนะลุยเลยกัน150ล้านสำหรับตัวคนนี้นะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย SMS หรือเปล่านะจากเซิร์ฟเวอร์560มา จังหวะนี้ผมนะคุณได้เปิดก่อนอย่างแน่นอนนะครับจากตัวเกลวินนะ มาไปผมนะทำการเตะก้านคอไปหนึ่งทีผมนะสำหรับตัวเกลวินเตะไปหนึ่งทีเรียบร้อยติด stun สำหรับตัวโกเกสึและ passive คิงมาหนึ่งทีผมจังหวะนี้ผมนะปราบหนึ่งดอกโอ้โห43ล้าน damage ก็คือแรงอยู่นะครับสำหรับตัวแฟตนะนี่ขนาดของไก่แจ้นะครับยังแรงนะ มาแล้วไปหัวเด็กดอกทำการเจ็บไปหนึ่งทีนะครับจาก passive คิงจวยนะโอ้เรียบร้อย แล้วมาจากวันนี้ผมนะแรปเปอร์ของเรา พ่อหนุ่มแรปเปอร์อาชูระคุบุโตะของเรามาแล้วครับผมนะหมัดแรก แล้วมาผมจังหวะนี้หมัดแรกผมนะแนวตั้ง บ้างเลยผมนะโอ้โห88ล้าน damage ติดโล่สำหรับตัวคิงจวยนะโอ้โห โคตรแรงเลยครับสำหรับอาชูระคาบุโตะนะ แรงเวอร์เลยอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยผมนะคิงโดนระเบิดตายไปเลยโอ้แรงจัดเลยนะเอาเรื่อง อ่ะ แล้วมาผมสลับตัวแฟตนะคุณทำการปราบหนึ่งดอกผมจังหวะนี้ ปราบไปผมนะ76ล้าน damage นะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ โอเคแล้วไปผมเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งทีนะโอ้โห6ล้าน damage จังหวะนี้อ่ะ ฝั่งตรงข้ามผมนะราชาซีฟู้ดหมัดแรกยัดมาผมจังหวะนี้บังเลยผมนะโห26ล้าน damage ไม่เข้าเลย โอ้โห ถ้าแบบไม่มีอาชูราคาบุโตะนี่คือผมคิดว่า damage มันเนี่ยอาจจะแบบหลักร้อยล้านเลยก็ได้ว่าได้นะครับเพราะว่าอาชูราคาบุโตะนี่คือมันถือว่ามาลด damage ไอตัว ไอราชาซีฟู้ดนี่คือถือว่าลดได้ดีเลยนะมันโกงมากเลยอ่ะแล้วไปผมทำการไล่ต่อไปหนึ่งดอกบังเลยผมนะ22ล้าน damage โอ้โห เป็นไงเจออาชูราคาบุโตะของนายคุงข้างไปหนึ่งทีนะโดนไล่ต่อยเข้าให้ แล้วรูหนามที่แม้ผมนะแฝงการแสงล่วงไปเลยแล้วคิงทำการเอนจินไปหนึ่งทีผมนะฮิวแล้วให้อาชูราคาบุโตะหน่อย อ่ะโอเคมา แล้วมาขอเด็กดอกทำการจิ้มมาหนึ่งทีผมนะ จิ้มมาอาชูราคาบุโตะไล่หรือเปล่าไม่ไล่ครับผมนะก็ไม่เป็นไร แล้วมาผมนะ turn ที่2ไปผมนะทำการเตะ stun ตัวโกเกเซอร์อีกหนึ่งทีอ่ะเรียบร้อยผมว่ามึนหัวกันไป แล้วมาผมนะฝ่ายประกาศสถานการณ์ลำดับไปหนึ่งทีผมนะโอ้โหจังหวะนี้ก็ติดโลกติดลงติดโลกกันไปนะ อ่ะเด็กดอกจิ้มไปครับผมจังหวะนี้มา แล้วแฟดก็ทำการไล่โจมตีไปหนึ่งทีผมนะจาก passive เลือดเย็นมาแล้วหมัดอาชูราคาบุโตะของไหนคุงมาผมว่าจังหวะนี้จากกลนะผมนะบ้างนะผมนะ14ล้าน damage ก็ถือว่าไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าจักรกลนี่คือถือว่าเป็นตัวที่แบบโคตรอึดนะโคตรอึดโคตรถึกโคตรแรงนะไอตัวจักรกลนี่คือ bug มากนะแรงเกิน โอเคผมนะแฟดทำการสับหนึ่งทีผมนะ32ล้าน damage กันไปรูหนามที่แม้ผมนะที่ไม่เข้าแล้วปาผมนะเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งทีผมจังหวะนี้โอ้โห1ล้าน damage แล้วมาจังหวะนี้ผมนะราชาซีฟู้ดหนึ่งหมัด บ้าไงผมนะโห36ล้าน damage แม่อาชูราคาบุโตะแล้วนี่คือติดโลกไปเลยนะบังอาจทำเรา ไปผมนะอาชูราคาบุโตะไล่ต่อไปหนึ่งดอกใส่เด็กดอกจังหวะนี้ บังเลยผมนะ58ล้าน damage ล่วงไปเลยโอ้โห ล่วงไปขั้วจังหวะนี้นะโอ้โห ทั้งโกเกเซอร์ทั้งเด็กดอกผมนะล่วงไปเลยอ่ะอาชูราคาบุโตะแล้วนี่คือยังถือว่ายืนได้อยู่นะจังหวะนี้อ่ะ ไปผมในจังหวะนี้มาไล่ต่อไปหนึ่งดอกผมว่าจังหวะนี้ บ้างเลยผมนะโห20ล้าน damage ก็ถือว่าโอ้โหเรียบร้อยผมนะตุยไปเลยอ่ะไม่เป็นไร แล้วคิงก็ทำการฮิวไปหนึ่งทีผมนะจังหวะนี้ โอเคมา turn ที่3ครับผมนะทำไม บายผมนะเควินทำการ stun ตัวจักรกลไปหนึ่งทีผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะงานสวยแล้วผมสับตัวจักรกลนะไล่ ulti ไม่ได้ แล้วไปผมนะฝ่ายประกาศสถานการณ์ลำไปหนึ่งทีผมนั้น1ล้าน damage ตัวซีฟู้ดนี่คือติดโล่ไปเลยนะเพราะว่าใกล้ตุยเรียบร้อยนะสำหรับตัวซีฟู้ดฝั่งตรงข้ามนะคิดว่าน่าจะไม่รอด น่าจะโดนอย่างแน่นอนจังหวะนี้ มา แล้วทำการไล่โจมตีไปหนึ่งทีสำหรับตัว ฝ่ายประกาศแสงครับผมนะจาก passive เลือดเย็น แล้วมาจังหวะนี้ผมนะพ่อหนุ่มแรปเปอร์บ่ายผมนะเป้าหมายเดียว ไปผมนะโห3 ล้าน damage ก็ไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าจากกลนี่คืออาจจะปั้นสุดนะก็เลยอึดพอสมควรเลยนะก็อาจจะแบบตายยากหน่อย โอเคมาแล้วป๋าผมนะฝ่ายประกาศแสงทำการรับไปหนึ่งทีผมนะโอ้โห700,000 damage อะยังไงยังไม่ร่วงนะโอ้ถือว่าอึดเอาเรื่อง แล้วป๋าผมได้ดอกทำการจิ้มไปหนึ่งที1 ล้าน damage อะแล้วราชาซีฟู้ดมาจังหวะนี้ป๋าผมนะยัดมาบังเลยผมนะโอ้โห13 ล้าน damage โอ้โห เฮ้ยมันก็ยังแรงอยู่นะครับทำเป็นเล่นไปนะผมว่าไอซีฟู้ดนี่คือก็ถือว่ายังโหดอยู่นะ ถึงแม้จะลด damage ไอ ถึงแม้อาชูราตรงนี้คือจะลด damage ไปก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังแรงอยู่ถ้าเกิดเป็น damage หมู่ นะก็ถือว่าแรงอยู่แหละ อ่ะไม่เป็นไรมา จังหวะนี้ผมว่าเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งทีผมนะโอ้โหเรียบร้อยผมนะ400,000 damage โอ้โห เรียบร้อยผมนะโดนระเบิดตุยแล้วบาผมอาชูราคาบุโต บังเลยผมนะโอ้โห1,600,000 damage อะเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเสียงสับตะไคร้ผมนะขอบคุณสำหรับสับตะไคร้ด้วยครับผมนะ โอเคอะ2 ล้าน damage จากฟูบุกิไปหนึ่งทีมา แล้วเด็กดอกทำการจิ้มไปหนึ่งทีผมนะ3 ล้าน damage ยังไม่ยอมตายสำหรับตัวจักรกลนะมันอึดเหลือเกินนะโอ้จะตายชาติไหนเนี่ยจักรกลเอ๋ยแม่ อึดซะเหลือเกินแล้วหมาผมนะ turn ที่5นะ มาทำการ stun ไปหนึ่งทีผมนะไม่ได้เล่นนะสำหรับตัวจักรกลฝ่ายของข้ามนะเพราะว่าโดนเกวินเราปั่นป่วนนะโดน stun แบบไม่หยุดไม่หย่อน โอเคมา แล้วเด็กดอกผมนะทำการจิ้มไปหนึ่งทีผมนะ600,000 damage แล้วมาจังหวะนี้อาชูระคาบุโตะแรปเปอร์ไปผมนะหมัดหนึ่ง ต่อยไปผมนะบังไปผมนะ30 ล้าน damage โอ้โหไม่ร่วงนะแล้วไล่ต่อยหนึ่งหมัด บังไอ้ผมนะโอ้โห50 ล้าน damage ไม่ตายโอ้โห แม่มันอึดซะเหลือเกินนะครับสำหรับตัว ไอ้จักรกลนะ แม่ตายยากตายเย็นซะเหลือเกิน โอ้โห แล้วชาติไหนมันจะตายเนี่ยโอ้โห อ่ะเรียบร้อยผมนะโลบางเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคิดว่าอาจจะเลยแบบเริ่มเปาะแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าไงโดนกัดเซาะนะ โดนกัดเซาะจนตัวตายมา แล้วไปผมนะทำการ stun จากเกเว่นไปหนึ่งทีผมนะยังไม่ตายแต่ว่าติดโล่ ไม่เป็นไรผมนะตัวไออาชูรานี่คือมีตัว ทะลวงไม่ย่อท้อนะ มา จังหวะนี้ผมนะอาชูราคาบุโตะของเรามีทะลวงไม่ย่อท้อ บายผมนะหมัดหนึ่ง ยัดไปผมนะโห16 ล้าน damage ยังไม่ร่วงอีกแล้วสามอีกหนึ่งดอกจังหวะนี้ บ้างเลยผมนะโห40 ล้าน damage ไม่ตายโอ้โห ยอมเลยครับผมนะมันอึดเหลือเกินเนี่ยอาชูร่าคาบุโตะนะไม่ใช่อาชูร่าคาบุโตะดิเป็นตัว ไอจักรกลนะแล้วไปผมนั้นหนึ่งหมัดโอ้โห26 ล้าน damage ไม่ตายเรียบร้อยผมนะโดนระเบิดตายไปเลยแล้วตายเกิดมาหนึ่งดอกผมนะโอ้โห21 ล้าน damage นะครับจากการและโจมตีนะโอ้โห ชิบหายแล้วครับตอนนี้นะงานเข้าละ มา แล้วป่ามาแถวกลางหนึ่งทีผมนะโอ้โห300-400 ล้าน damage โอ้โห โอ้แรงเกินพี่โอ้โห นะแรงเกินต้านไม่เป็นไรครับผมนะ ปลายผมนะอาชุระคาบุโตะของเราหนึ่งหมัด บ้างเลยผมนะโอ้โหไม่ตายแล้วชิบหายแล้วครับงานนี้นะตีมันไม่ตายนี่คือมันสวนเรานี่คือเราล่วงไปเลยโอ้โห งานสวยนะครับน่าจะจักกลนะปั้นสุดแม่มันเก่งเหลือเกิน มา จังหวะนี้ผมนะฟูกิจทำการซ้ำไปหนึ่งดอกจังหวะนี้โอ้โห53 ล้าน damage ล่วงไปเลยแล้วตายเกิดรอบที่2มาเรียบร้อยผมนะปาหนึ่งที่ผมนะ23 ล้าน damage ก็คือคิงเรานี่คือรับ damage ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าโล่เด็กเราเนี่ยคือมีคูณ3และสำหรับตัวคิงนะโอ้โหโล่อึดมาก ปาดมาผมนะ19 ล้าน damage เหลือทั้งหมด2คูณ2นะ โอเคอะยังยืนได้อยู่ มา โอเคผมนะ turn ที่8เรียบร้อยแล้วมาผมนะอาชูร่าคือประตูของไนคุง ยัดไปผมนะ53 ล้าน damage ล่วงไปเลยแล้วมาผมตายเกิดปามหนึ่งดอกจังหวะนี้โอ้โห200 กว่าล้าน damage ฟูบุกิหลับไปเลยโอ้ย อย่างแรงครับผมนะสำหรับอาชูร่าคาบุโตะนะ โอ้โห โดนปาดทีนี่คือโอ้โหร้องน้ำตาไหลเลยอะ โคตรแรงครับผมสำหรับตัวจักรกลนะปาดแรงมากปาดมาผมนะ19 ล้าน damage โล่เหลือคูณ1อ่ะไม่เป็นไร มา แล้วมาผมนะเธอได้การเรียบร้อยมา จังหวะนี้ผมนะอาชูร่าคาบุโตะผมนะ ยัดไปผมนะโห10 ล้าน damage ไม่ตายชิปหายผมนะตีไม่ตายนี่คืองานสวยแล้วนะครับตอนนี้นะ โอ้โหอะ ว่ายังไงจังหวะนี้ผมนะตีดอกจิ้มไปจิ้มไม่ตายด้วย สวยแล้วนะครับตอนนี้นะ ผมว่าตีไม่ตายชัวร์แน่เลยอ่ะมันอึดเกินไปอ่ะนะสำหรับตัวจักรกลนะมันอึดมาก อ่ะ แล้วไล่ปามหนึ่งทีผมว่าจังหวะนี้โอ้โหเป้าหมายเดี่ยว109 ล้าน damage หลับไปเลยสำหรับเด็กดอกอ่ะแล้วปามหนึ่งทีผมนะโอ้โห149 ล้าน damage ติดโล่สำหรับตัวคิงนะ โอ้ยอ่ะแล้วมาผมนะชุลาคปของเรา บ้างไหมผมนะ22 ล้าน damage หลับไปเลยสำหรับตัว จักรกลนะแล้วตายเกิดปามหนึ่งทีผมนะ42 ล้าน damage หลับไปเลยสำหรับตัวคิงจวยแล้วมาจังหวะนี้ผมนั้นเลื่อน1-1อาชุระคาบุโตะเจอกับไอจักรกลนะโอ้โหศึก เขาเรียกไงศึกศักดิ์ศรีแห่งความตายเกิดนะครับจังหวะนี้ผมนะ ยัดไปผมนะ35 ล้าน damage หลับไปเลยแล้วจักรกลทำการปราบหนึ่งดอกจังหวะนี้โอ้โห53 ล้าน damage หลับไปเลยนะสำหรับตัว อาชุระคาบุโตะของไนคุงนะจังหวะนี้ผมนั้นล่วงไหม ล่วงไหมโอ้ไม่ล่วงนะแล้วทำการยัดคืนไปผมนะโอ้โห19 ล้าน damage แล้วทำการหลับแล้วก็ตายเกือบหนึ่งทีแล้วมาจังหวะนี้เรียบร้อยผมนะหมด turn <laughs> <laughs> เรียบร้อยผมนะโอ้โหตีไม่ตายนะแม่ เสียดายเลยครับผมไม่เป็นไรนะโอ้โหนิดเดียวเอง อ่ะ สำหรับคลิปการรีวิวอาชูราคาบุโตะเป็นไงบ้างครับผมก็ถือว่าตึงเอาเรื่องครับผมนะก็ถือว่า damage ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะนี่คือเป็นแค่แบบวันแรกนะถ้ามีอาวุธเฉพาะสาวน้อยนี่คือคิดว่าอาจจะแรงขึ้นกว่านี้พอสมควรนะสำหรับอาชูราคาบุโตะนะ damage นี่คือเป็นทั้งหมด 1,200% นะครับจากเดิมทีนี่คือเป็นเท่าไหร่อ่ะ จากเดิมทีทั้งหมด 900% นะครับก็เพิ่มอีกประมาณ 300% นะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอีกก็น่าจะเก่งพอตัวสำหรับอาชูราคาบุโตะนะ โอเคอ่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ เมื่อจะมาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย